คุณสมบัติแบบไหนโดนเลิกจ้างได้ง่ายๆนะครับ วันนี้มาคุยเรื่องหัวข้อสำหรับคนที่เป็นพนักงานบ้างว่าเฮ้ยถ้ามี character แบบไหนนิสัยแบบไหนโดนเลิกจ้างได้แน่ๆง่ายๆแน่นอนนะครับแบบแรก ชัวร์เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุจริตครับ วันนี้เวลาที่เราเข้ามาทำงานนะครับแล้วเราทุจริตเนาะทุจริตในเรื่องอ่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะตั้งแต่เรื่องเวลาตั้งแต่เรื่องรายได้ทุกอย่างอะถ้าเข้าข่ายสิ่งที่เราเรียกว่าทุจริตเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ให้แต่เราอยากได้ตรงส่วนนั้นรับรองผมว่ากระเด็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับใครที่ทุจริตเคยทำผิดพลาดพลั้งเผลอไปเลิกได้เลิกครับนั่นคือเรื่องแรกเรื่องที่สองครับสิ่งที่เรียกว่าทัศนคติลบครับหรือว่า negative attitude ครับเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เจ้าขององค์กรหัวหน้างานเจ้าของกิจการหรือเพื่อนร่วมงานเอื้อมละอามากๆเป็นคนที่ทัศนคติลบบ่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีเรื่องดีเลยยิ่งคุณบ่นด่ามากเท่าไหร่ต่อให้คุณเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญมากน้อยขนาดไหนแต่ผมอยากจะบอกว่าร้อยทั้งร้อยครับเขาเตรียมเอาคุณออกอยู่นะครับนั่นคือกลุ่มคนกลุ่มที่สองครับกลุ่มคนกลุ่มที่สามครับคือ non flexible ครับหรือว่าไม่ยืดหยุ่นเลยทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะเอาอย่างนี้ฉันคิดอย่างนี้ฉันไม่ขยับไม่ปรับไม่เปลี่ยนเพราะทำไมต้องปรับต้องเปลี่ยนเพราะโลกใบนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเกิดการเชงค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามยืดหยุ่นนะครับพยายามยืดหยุ่นแล้วก็ flexible นะครับเนาะคุณจะได้อยู่กับองค์กรไปนานๆนะครับคนไหนที่เป๊ะๆตรงๆไม่ยอมขยับไม่ยอมปรับเปลี่ยนผมบอกได้เลยว่าสุดท้ายท้ายสุดจะไม่เอาไม่มีใครเอาคุณนะครับและกลุ่มคนกลุ่มที่สี่ครับคือคนที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับเพราะว่าองค์กรส่วนใหญ่บริษัทส่วนใหญ่ต้องการคนที่ทำงานเป็นทีม ต่อให้คุณไม่ได้เก่งมากไม่ได้เฉียบมากแต่คุณสามารถทำงานกับทีมได้คนที่เป็นเจ้าของกิจการคนที่เป็นหัวหน้างานเขาชอบครับ แต่ในทางกลับกันต่อให้คุณเก่งฉลาดหลักแหลมเฉียบคมขนาดไหนแต่ทีมไม่เอาคุณน่ะผมบอกได้เลยว่าสุดท้ายท้ายสุดคนกลุ่มนี้มีโอกาสกระเด็นได้ง่ายๆครับและคนกลุ่มสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกคือคนที่ป่วยบ่อยๆครับอ้าวหลายคนก็บอกว่าพี่นันป่วยบ่อยมันผิดเหรอมันไม่ใช่เรื่องการป่วยจริงๆสิครับมันเป็นเรื่องการป่วยการเมืองครับป่วยการเมืองเวลาที่เขาจะมีการทำงานที่สำคัญสำคัญก็ป่วยบ่อยเพราะว่ากลัวว่าเวลาที่เข้ามาในห้องประชุมจะได้รับผิดชอบนู่นนี่นั่นก็พยายามหลีกเลี่ยงไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าป่วยการเมืองไอ้คุณคนป่วยการเมืองบ่อยๆนี่นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ คุณเองอาจจะกระเด็นได้เพราะสมัยก่อนตอนที่ผมทำงานบริษัทใหญ่ๆนายสั่งเช็คเลยครับว่านั้นลูกน้องคุณไม่สบายบ่อยนะพาเขาไปหาหมอบ้างผมก็แอบยิ้มยิ้มว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยครับแต่เขาป่วยการเมืองครับก็ฝากไว้สำหรับคนที่ป่วยการเมืองครับหายป่วยได้รีบหายป่วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ